ข้อต่อมาครับยังคงกำหนดเมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B มาให้ครับ โจทย์ถามหา B คูณ A ครับ ตั้งเมทริกซ์ B คูณเมทริกซ์ A ครับ เช็คมิติก่อนครับ B คือมิติ3คูณ2 A คือมิติ2คูณ3ครับ จำนวนหลักของ B เท่ากับจำนวนแถวของ A ครับ แสดงว่าหาผลคูณได้ ซึ่งผลคูณที่ได้จะเป็นเมทริกซ์3คูณ3ครับ แถวคูณหลักครับ คูณ แถวคูณหลักครับ และแถวคูณหลักครับ แถวที่2คูณหลักที่1แถวที่2คูณหลักที่2และแถวที่3คูณหลักที่3ครับ แถวที่3คูณหลักที่1คูณหลักที่2และคูณหลักที่3ครับ ผลลัพธ์จึงได้เป็นเมทริกซ์3คูณ3นะครับ ดังปรากฏ นี้ครับ